สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ Forex แล้วก็คู่เงินสำคัญผ่านทางช่อง thaiforex24.com นะครับ วันนี้เราเจอกันในวันที่ 3 สิงหาคม 2563 ณ ช่วงเวลาทำการบันทึกอยู่นี้ก็ช่วงเวลา 5 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวตอนสัก 1 ทุ่มตลาดทางฟากฝั่งอเมริกาก็น่าจะเปิดนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามคาดการณ์ความเคลื่อนไหวข้างต้นก่อนว่าก่อนตลาดเปิดช่วงค่ำอีกรอบหนึ่งเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวไปในทิศทางใดบ้างนะครับสำหรับการวิเคราะห์วันนี้เราก็จะดูในส่วนเทคนิคแล้วก็พื้นฐานประกอบร่วมกันนะครับ เพื่อใช้ในการวิเคราะห์การเคลื่อนไหวของกราฟราคาโดยเบื้องต้น ก็เหมือนทุกครั้งครับเริ่มกันที่ในส่วนของทางด้านทองคำกันก่อนนะครับ เดี๋ยวย้ำนิดหนึ่งสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจคู่ไหนเป็นพิเศษสามารถจะคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเรามาร่วมกันวิเคราะห์ได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ในช่องของ YouTube หรือแม้แต่ในเพจ Thai Forex 24 ได้เหมือนกันครับเดี๋ยววันนี้เราเริ่มต้นกันที่ทองคำกันก่อนละกัน วันนี้ก็ยังเป็นการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ วันนี้ช่วงเวลา 5 โมงเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 1,970 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งก็เป็นราคาเดียวกับที่เมื่อวานเราติดตามวิเคราะห์กันอยู่ ราคายังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบไซด์เวย์แคบๆนะครับ น่าจะเป็นผลมาจากข้อแรกเลยวันภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้น่าจะได้ข้อสรุปทางฟากฝั่งอเมริกาว่าจะมีมาตรการเยียวยาเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 นี้อย่างไรนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยเหมือนว่าจะเสนอให้มีช่วยเหลือ 600 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์แก่ชาวอเมริกันที่ตกงานนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่ามีประมาณ 30 ล้านคนทั่วประเทศนะครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นเดี๋ยวต้องดูว่ามาตรการการช่วยเหลือเนี่ยจะออกมาแล้วประทับใจหรือไม่ประทับใจอย่างไรนะครับ ถ้าดีก็จะส่งผลให้ทองคำมีการอ่อนตัวลง แต่ว่าถ้ามาตรการการช่วยเหลือออกมาแล้วไม่ค่อยปลื้มหรือว่าไม่เป็นที่ประทับใจเท่าไหร่เนี่ยอาจจะช่วยดันราคาทองคำให้ขึ้นไปได้อีกนะครับ แต่ล่าสุดก็ตามที่เราประเมินแนวรับแนวต้านแบบกว้างๆกันไว้นะครับ ว่าแนวต้านนะอยู่กันที่ประมาณ 2,000 เลยเนี่ยเป็นแนวต้านทางจิตวิทยาเลยนะครับ แล้วก็แนวรับอยู่ที่ 1940 นะครับ แนวรับอยู่ที่ 1940 นะครับ แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 2,000 ถ้วนเลย นะครับสำหรับทองคำนี่ก็ประเมินไว้อยู่ในกรอบแคบๆ แล้วก็สถานการณ์ที่ 2 ที่รออยู่ก็คือนี่เป็นช่วงต้นเดือนนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ การประกาศตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจทางฝั่งอเมริกาด้วย ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อค่าเงินดอลลาร์และรวมไปถึง ทองคำโดยตรงนะครับ อันนี้ก็จะส่งผลให้ทองคำในช่วงต้นสัปดาห์นั้น เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ แต่จะมาสวิงอีกทีก็น่าจะพุธพฤหัสศุกร์ประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ทองคำนะครับ เบื้องต้น เอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่มีสถานะแนะนำให้รอไปก่อนรอดูผ่านพ้นช่วงสัปดาห์นี้ไปก่อนนะครับ สมมติราคาลงมาที่แนวรับ 1940 เนี่ยค่อยเข้าซื้อ แล้วก็ถ้าถึง 2,000 ก็ค่อย ทยอยปิดทำกำไรไปก่อนนะครับ เพราะว่าค่อนข้างถึงแนวต้านทางจิตวิทยาแล้วนะครับ USD JPY นะครับ คู่นี้ ยังไม่มีทัศนะเพิ่มเติมจากเมื่อวานนะครับ สามารถดูคลิปย้อนหลังจากเมื่อวานได้ แต่ด้วยมุมมองส่วนตัวก็ยังมองว่าน่าจะลงได้อยู่ นะครับ ถ้าพูดถึงพื้นฐานของค่าเงินดอลลาร์ยังมีแนวโน้มจะอ่อนตัวอยู่ แต่ว่าการอ่อนตัวของดอลลาร์เมื่อเทียบกับสกุลเงินเยนแล้วก็เหมือนจะอ่อนค่าพอๆกันนะครับ เพราะว่าทางญี่ปุ่นเองก็เจอปัญหาระลอก 2 ของไวรัสโควิด -19 เหมือนกัน เดี๋ยวต้องติดตามว่าจะมีมาตรการคุมเข้มอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างนะครับ ซึ่งในณที่นี้คู่เงินหลายๆคู่ก็เริ่มมีการอ่อนตัวลงเนื่องด้วยสถานการณ์ไวรัสโควิดเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไล่ๆไปทีละคู่เงินกันนะครับ ว่ามีคู่ไหนที่ส่งผลบ้างในช่วงนี้ ซึ่งแน่นอนแล้วเนี่ยก็คือเงินเยนนะครับ เพราะว่าญี่ปุ่นเองก็กำลังเผชิญหน้ากับโควิด -19 ระลอก 2 นะครับ ซึ่ง อาจจะมีการพิจารณาล็อกดาวน์แบบเข้มงวดกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนั่นเองทำให้กดดันสกุลเงินเยนให้มีการอ่อนตัวลงนะครับ ซึ่งก็ส่งผลให้ค่าเงิน USD JPY เนี่ยมีการดีดตัวสูงขึ้นในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็ถึงแนวต้านพอดีครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าแนวต้านนี้จะต้านไว้อยู่หรือเปล่า แต่โดยมุมมองส่วนตัวผมว่าแนวต้านนี้มองไว้อยู่ เบื้องต้นเราไปประเมินแนวรับแนวต้านของคู่เงินกันนี้ คู่นี้ก่อนนะครับสำหรับ USD JPY นะครับ เอาเริ่มมาที่แนวต้านก่อนแนวต้านเนี่ยตอนนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 105.76 แนวต้านมองที่ 106.0 ครับ อาจจะบวกลบนิดหน่อย นะครับ แล้วก็ แนวรับ แรกอยู่ที่บริเวณ 105.2 105.20 บวกลบนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนี้ก่อนจนกว่าจะมีความชัดเจน ในเรื่องของ มาตรการเยียวยาของสหรัฐคืนนี้เพราะว่ามีการแพ้ด้วยค่าเงินดอลลาร์โดยตรงนะครับแล้วก็การประกาศตัวเลขในปลายสัปดาห์ด้วยแต่เบื้องต้นเนี่ย ก็ประเมินแนวรับแนวต้านไว้ที่ 105.2 แนวต้านอยู่ที่ 106.0 ครับ ซึ่งตอนนี้ทิศทางยังไม่มีความชัดเจนว่าจะไปในฝั่งใดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้เทรดคู่นี้ก็รอดูสถานการณ์ไปก่อน นี่ผมลองเข้าไปดูในระยะสั้นบ้างนะครับอย่างรายครึ่งชั่วโมงเนี่ย จริงๆรายครึ่งชั่วโมงนะมีสัญญาณการเข้าเทรดนะครับทำกราฟเนี่ยทำสัญญาณ Head and Shoulder ไปแล้วนะครับ Head and Shoulder ก็คือ รูปร่างลักษณะของ หัวไหล่นะครับ ตอนนี้เขาทำ Head and Shoulder แล้วนะครับหัวกับไหล่3จุดนะครับ ตรงนี้นะครับ มองเป็นเส้นน่าจะชัดนะครับ คือตอนนี้เขาทำ Head and Shoulder ไปแล้วในราย30นาทีถ้าใครเทรดสั้นระยะสั้นเนี่ยแนะนำลองเปิดสถานะ Short Sell ได้นะครับ ส่วนระยะการทำกำไรก็ตามระยะสั้นนะครับ 20-30 pip ประมาณนี้ครับ ส่วนจุด cut loss ก็ประมาณ 20-30 pip เช่นเดียวกันนะครับ นี่สำหรับสัญญาณระยะสั้นนะครับในช่วงตอน 5 โมงของคู่เงิน USD JPY นะครับสามารถเปิดสถานะ Short Sell ได้ แต่ว่าระยะยาวยังไม่มีทัศนะนะครับอาจจะต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อน ส่วน GBP USD นะครับ ค่าเงินปอนด์แพ้ด้วยค่าเงินดอลลาร์นี้ก็เช่นเดียวกันครับต้องติดตามสถานการณ์ทางฝั่งอเมริกาด้วยแต่ว่าทางอังกฤษเองเนี่ยแว่วๆว่าอาจจะมีการพิจารณาล็อกดาวน์ลอนดอนอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่ง ตรงนี้เองก็เลยทำให้ค่าเงินปอนด์เนี่ยมีการอ่อนค่าลงตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าดูทีท่าแล้วเหมือนจะมีสถานการณ์ของผู้ติดไวรัสโควิด -19 เนี่ยเพิ่มขึ้นซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าหากมีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นจริงก็จะกดดันให้ค่าเงินปอนด์เนี่ยมีการอ่อนค่าลงได้อีกนะครับแม่ก่อนหน้านั้นนี่กำลังบอกว่ามีการ สดใสกำลังแข็งค่าขึ้นดีทีเดียวนะครับแต่ว่าล่าสุดก็มาเจอเรื่องสถานการณ์โควิดกลับมาเล่นงานอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ทำให้ ค่าเงินนั้นมีการ ลดลงมาเล็กน้อย ประมาณสัก 10% นะครับจากรอบคลื่นรอบนี้ จาก high สูงสุดที่ขึ้นไปใน 1.316 นะครับ ราคาล่าสุดลงมาอยู่ที่ 1.303 ก็ลงมาประมาณ 130 pip ได้ จาก high ที่ทำไว้เมื่อวันศุกร์นะครับ ถ้าสถานการณ์ตอนนี้มองว่าแนวรับอยู่ตรงไหนเนี่ยผมว่าโอกาสเงินปอนด์น่าจะลงมาได้อีกนะครับ แนวรับอยู่ที่ 1.2960 ครับ เดี๋ยวประเมินแนวรับไว้ก่อนนะครับสำหรับเงินปอนด์แพ้ด้วยค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าค่าเงิน GU นั่นเองนะครับ แนวรับอยู่ที่ 12960 ครับ 1.2960 ผมว่าในระยะใกล้ๆเนี่ยวันสองวันนี้อาจจะลงมาทดสอบแนวรับนี้ก่อนนะครับ แล้วก็แนวต้านประเมินไว้ที่ไฮเดิมนะครับ ก็คือที่ บริเวณ 13160 ครับประมาณนะครับ น่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ก่อน แต่ว่า โดยทัศนะน่าจะมองว่าน่าจะมีการพักลงมาพักตัวที่แนวรับก่อนนะครับ 1.2960 อาจจะรอดูสถานการณ์ ในการลองอย่างเชิงด้วยการแหย่ไม้ ลองหรือว่าไม้บายลงไปสักเล็กน้อยก่อนที่บริเวณแนวรับ 1.2960 นะครับ ถ้าเกิดกราฟราคาลงมาแตะ แล้วก็ไม่หลุดราคานี้ลงไปนะครับ สัญญาณระยะสั้น 30 นาที จริงๆมีสัญญาณการเปิดสั้นๆได้นะครับสำหรับการเปิด short sell นะครับ ถ้าตามกลยุทธ์ก็คือกลยุทธ์ 1 2 3 เทรดนะครับ ในระยะสั้น ของ GBP USD นะครับเขาก็กำลังทำสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ครับ จังหวะที่ 1 จังหวะที่ 2 จังหวะที่ 3 แล้วพอหลุดแนวรับตรงนี้เป็นจังหวะที่เข้าเทรดคือบริเวณตรงนี้ครับ บริเวณเข้าเทรดนะครับ ตรงนี้ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับกราฟของ GU พอดีนะครับ ก็จะเป็นจังหวะในการเปิดสถานะ short sell นะครับ เก็บสั้นๆได้ประมาณสัก 20-30 pip อันนี้ณช่วงเวลา 5:15 นะครับ สำหรับการเทรดสั้น ส่วน GBP JPY คู่นี้ยังไม่มีทัศนะนะครับ แนะนำให้ถ้าเกิดจะเทรดคู่เงินปอนด์จริงๆ ก็แนะนำให้เทรดปอนด์แพ้ด้วยดอลลาร์ดีกว่า น่าจะดูง่ายกว่า แล้วก็ USD JPY ตอนนี้หลุดแนว เดี๋ยวต้องดูเย็นนี้ประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับว่า จะจบที่ราคา 1.174 หรือเปล่า ถ้าประมาณ 1 ทุ่มครึ่ง 1 ทุ่ม 1 ทุ่มครึ่งจบด้วยราคาเนี้ย โอกาสที่จะย่อตัวลงมาก็มีสูงนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์ทีหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้อยู่บริเวณแนวรับสำคัญซะด้วย สำหรับราย 4 ชั่วโมงคู่ เงินยูโร แพร์ด้วยค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ประเมินแนวรับแนวต้านไว้ที่เอาแนวรับกันก่อนนะครับ แนวรับนั้นอยู่ที่ 1.17 1.1740 ก็คือ pivot ปัจจุบันนะครับ จุดที่ราคาวิ่งอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ S2 อยู่ที่ 1.1670 1.1670 ตอนเนี้ย ราคานี้เป็นราคาที่เอาไว้ดูตอนประมาณทุ่มครึ่งนะครับ 2 ทุ่มก็ได้ ถ้า 20.00 น.ราคาหลุดต่ำกว่านี้ให้รอไปรับที่แนวรับ 2 คือ 1.1670 แล้วก็เปิดสถานะลองหรือ buy บริเวณนี้นะครับ เราจะเล่นตามเทรนน่าจะมีการลงมาพักตัวที่บริเวณ 1.1670 ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่มีสถานะราย 4 ชั่วโมงตอนนี้ ก็ให้รอดูสถานการณ์ตอน 2 ทุ่มก่อน ถ้า 2 ทุ่มราคาอยู่เหนือ 1.1740 เปิด buy ได้ แต่ว่าถ้าหลุดต่ำกว่า 1.1740 ให้ไปรอเปิดออเดอร์ buy ที่บริเวณแนวรับ 2 1.1670 ครับ ส่วนแนวต้านก็มองไปที่ high เดิมเลยก็คือบริเวณ 1.191 ครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือจุดแนวต้านหรือว่าจุดทำกำไรของเรานั่นเอง ส่วนค่าเงินยูโรแพร์ด้วยเงินเยน จริงๆมีสัญญาณเข้า buy แล้วนะครับ สำหรับราย 4 ชั่วโมงก็สามารถที่จะเปิด ถ้าใครยังไม่มีสถานะอาจจะเปิดสถานะเล็กๆ เป็นสถานะ long หรือ buy ได้บริเวณราคา 124.1 ได้เลย นะครับสำหรับ EUR JPY ก็ณเวลานี้ก็สามารถที่จะเปิด order buy ได้เลยนะครับ แล้วก็แนวรับ เนื่องจากเราเทรด 4 ชั่วโมงเนี่ยแนวรับน่าจะแนวรับแรกนะครับอยู่ที่ 123.7 จุด cut loss อยู่ที่ 122.9 แนวรับแรก นะครับ อยู่ที่ 123.7 แนวรับ 2 อยู่ที่ 122.9 แนวต้าน 125.2 ครับประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครยังไม่มีสถานะตอนนี้ก็สามารถที่จะเปิดสถานะ buy ได้นะครับ ที่บริเวณราคาปัจจุบันเลยก็คือ 124.1 ครับ แล้วก็ถ้าราคา ลงมา ที่ 123.7 อาจจะเปิดเพิ่มได้อีก 1 ไม้นะครับ ลองถัวเฉลี่ยดู แล้วก็ตั้ง cut loss ไว้ที่ 122.90 ถ้าเกิดราคาหลุดต่ำ 122.90 ลงมา ก็ cut loss ออกไปได้นะครับ นี่ก็สถานะคู่เงินทั้งหมดส่วน USD CAD คู่นี้ ได้จังหวะในการเปิดออเดอร์ short sell นะครับ ถ้าใครยังไม่มีสถานะก็สามารถที่จะเปิดออเดอร์ short sell ได้เลย สำหรับคู่เงิน USD CAD เปิดออเดอร์ sell ได้เลยนะครับ ราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 134.40 นะครับ 1.34 ขออภัยครับ 1.3340 เนี่ยเปิดสถานะ short sell ได้นะครับเพราะถึงแนวต้านแล้วนะครับ เราจะเทรดตามเทรนถ้าตามเทรนโดยพื้นฐานและก็เทคนิคยังอยู่ในช่วงขาลงอยู่ ตอนนี้น่าจะขึ้นมาพักตัวแล้วก็เปิดสถานะ short sell ตรงที่ราคาปัจจุบันนี้ได้เลยนะครับ แนวต้านอยู่เหนือนี้ขึ้นไปอีกนิดนึง นั่นหมายความว่าอาจจะเป็นจุด cut loss แรกก็ได้ แนวต้านอยู่ที่ 1.3460 1.3460 แล้วก็แนว ต้านที่ 2 ซึ่งจะเป็นจุด cut loss ในจุด cut loss จริงๆเลยเนี่ยอยู่ที่ 1.35 ครับผม อันนี้ก็จะเป็นจุด cut loss ที่แนะนำนะครับ จุด cut loss ที่แนะนำ ถ้าใครเปิดสถานะหน้าราคาเนี้ยก็ลุ้นให้อย่าให้หลุดแนวรับขออภัยครับหลุดแนวต้าน1ไปแล้วกันนะครับถ้าหลุดแนวต้าน1ก็ลุ้นว่าจะหลุด cut loss ของเราไปหรือเปล่าที่ราคา 1.350 แต่สถานะตอนนี้เปิดในราย4ชั่วโมงนะครับก็เปิดสถานะ short sell ได้ ครับอันนี้ก็คือสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของกราฟราคาเบื้องต้นนะครับที่นำมาฝากกันทั้งหมด ประมาณ 6 คู่นะครับในวันนี้ แล้วก็ในช่วงสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ต้นเดือน มันจะมีการสวิงกราฟราคาค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้น เทรดด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเทรด ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าชอบ คอมเมนต์ คู่เงินที่สนใจมาร่วมวิเคราะห์ด้วยกันได้นะครับ ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ